วันนี้จะพามาดูเคสยืดโคนผมธรรมชาติแล้วก็ทำสีปิดผมขาวแบบแฟชั่นกันค่ะ บริเวณปลายผมเคยผ่านการยืดมาแล้วนะคะ ดังนั้นเคสนี้เราก็จะยืดเฉพาะบริเวณโคนผมเท่านั้นค่ะ ซึ่งเคสนี้เนี่ยผมคุณลูกค้ามีผมขาวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณลูกค้าก็เลยทำการทำสีไปพร้อมกับการยืดโคนผมไปเลยค่ะ
นะคะ
คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สีผมที่ปิดผมขาวแบบสนิทเลยทางเราก็คือจัดให้เลยค่ะ
เลย
ก่อนทำการยืดนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยก็ add เพิ่มบำรุง Olaplex ไปด้วยค่ะ Olaplex เนี่ยจะช่วยเชื่อมพันธะผมให้ผมแข็งแรงขึ้น เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเส้นผมก่อนทำเคมีค่ะ โคนผมเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แต่บริเวณปลายผมเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอมากๆเลยเพราะว่าปลายผมครั้งที่แล้วที่ผ่านการยืดมาเนี่ยค่อนข้างแห้งกรอบมากๆค่ะ
เพราะว่า
เคสนี้เนี่ยก็จะต้องระวังเรื่องข้อต่อของผมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังเรื่องข้อต่อของผมบอกเลยว่าปลายผมเนี่ยช็อตขาดแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราทำการยืดเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็เข้าสู่กระบวนการของการทำสีผมคุณลูกค้าก็
ค่ะ
request มานะคะ ว่าอยากได้สีผมที่ปิดผมขาวแบบสนิทเลยขอเป็นสีแฟชั่นนะคะ
แต่
เพราะว่าไม่อยากย้อมดำทำให้ผม